สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวหมวกรุ่นใหม่นะครับของ SMK นี่จะออกแนวแบบ คลาสสิกวินเทจ custom นะครับ หรือจะเรียกแนวไหนก็ไม่รู้เนาะคลาสสิกวินเทจประมาณนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นหมวกรุ่นใหม่ของ SMK เลยนะครับ ตัวหมวกค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ นี่ให้ดูลายก่อน อันนี้เป็นลายหนึ่งนะครับที่เอามารีวิว นี่ค่อนข้างสวยงามลายเหมือนแบบลายไทยเลยนะครับ ค่อนข้างสวยงาม ก็จะผมว่าน่าจะคล้ายๆกับหมวก คลาสสิกวินเทจของแบรนด์อื่นๆนะครับ ที่แบบ มีช่องลม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ดูลายนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลัง นี่ เดี๋ยวมาเจาะลึกกัน นะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า ELDORADO นะครับ ELDORADO นะครับ จริงๆ ELDORADO ตอนนี้จะมีมาประมาณ 4 ลายนะครับ จะมีลายเซเว่น ตัวนี้ก็สวย สี ค่อนข้างสวยเลย นะครับ มีเลข7นี่ อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรื่องลายอื่นๆ เดี๋ยว จะถ่ายรูปให้ดูในเพจนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงนะครับ อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะมารีวิวตัวหมวกนะครับ ข้อดีข้อด้อย ของเขานะครับ ก็เริ่มแรกเลยด้านบนก็จะมี ช่องลม4เขาเรียกอะไร4รูอ่ะ4จุด นะครับ นี่4รู4จุด นะครับ ลายค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็จะเป็น ช่องลมตรงปากตรงนี้ นะครับ ชิวหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบเปิด แบบนี้เลย2 step นะครับ1 2 2 step นะครับ ตัวชิวหน้านะครับ สามารถถอดได้นะครับ ถอดได้ตัว box set เขาจะมีตัวถอดชิวมาให้ นะครับ ตัวถอดชิวคือตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว ฝาข้างนะครับ เวลาถอดชิวไปแล้วก็จะใช้ ฝาข้างตัวนี้ปิดแทน นะครับส่วนอันนี้เขาก็จะมีมาให้หมดเลย มี เหมือนเดิมก็คือจะเป็น พวงกุญแจสติ๊กเกอร์ แล้วก็ใบรับประกัน นะครับ มาดูข้างในนี่ข้างในก็จะเป็นผ้านะครับ ผสมหนัง ตัดเย็บค่อนข้างดีนะครับนวมนุ่มนะครับ ใส่สบายหน่อย นี่ก็สีสันก็ นะครับ แนววินเทจเลยอะ สายรัดคางเป็น DD ring นะครับ สายรัดคางเป็น DD ring เห็นไหมเอ่ย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวลายค่อนข้างสวยนะครับตอนนี้จะมีสีเงาลายเดียวนะครับจะเป็นตัวเซเว่นนะครับนอกนั้นจะเป็นสีด้านหมดเลยอันนี้ก็สวย หยิบให้ดู นี่อันนี้ก็สวยดำแดงดำด้านนะครับไม่มีลายเลยแต่มีฝาข้าง สีแดงตรงชิว นี่ แล้วก็อีกลายหนึ่งจะเป็นสีดำส้มอีกลายหนึ่งนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสวย นี่สำหรับใคร ที่ชอบแนวคลาสสิกวินเทจ นะครับแนวแบบ เวสป้าก็ได้ นะครับใส่ขี่แบบเวสป้า ก็ได้ง่ายๆสบายๆอันนี้มันเป็นลายมันนะครับ นี่เป็นลายมันนะครับเดี๋ยวจะตกใจว่าทำไมสีมันถลอกนะเป็นลายมันนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆจึ๊บนี่เป็นลายมันนะครับไม่ใช่ถลอกนะครับมีทั้งใบนะครับ นี่ ตรงโดยเฉพาะตรงตัวหนังสือก็มีแบบถลอกนิดนึงนะครับเป็นลายเขานะครับไม่ใช่ การถลอก นะครับผม ก็ ตัวนี้ก็ ผมว่าสวยนะชอบเลยแหละ feeling ใส่ก็เท่าที่ลองใส่ลองสวมเมื่อกี้ก็ ค่อนข้างดีเดี๋ยวหาไซส์ก่อนเดี๋ยวใส่ให้ดู ว่าใส่แล้วมัน ประมาณไหน ครับตัวนี้จะเป็นไซส์ M ไซส์ M ก็ ตอนนี้ผมน่าจะยังใส่ได้อยู่เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นะครับเพราะว่ามีการ ผม น้ำหนักลงก็ ตอนนี้เปลี่ยนหมวกไปใส่ไซส์ S ละ แต่ไซส์ M ก็น่าจะยังใส่ได้อยู่ หลวมเลย ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ ประมาณนี้ มีช่องว่างค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะถ้าใครแบบว่าชอบ ติดนี่เหลือเลยครับ แก้มไม่แน่นเลยนะครับนี่ หลวมเลยนะครับต้องกลับไปใส่ไซส์ S ประมาณนี้ มุมมองก็แคบไปนิดนึงตามสไตล์หมวกวินเทจแต่ก็ ถือว่าโอเคนะ นวมนิ่มแล้วก็มีหนังด้วยมันก็ทำให้ ดูคลาสสิก นะครับประมาณหนึ่งราคานะครับ 3,400 นะครับบอกแพงไปอีกนะครับราคาประมาณ 3,400 นะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาชม เข้ามาดูได้ที่ร้าน Biker Club พิษณุโลกนะครับยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ